ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง มึง งามค่ะ ป๊าด ดอกงามงามพี่น้อง คนหลายเด้อค่ะมื้อนี้ ป่าก็สิแตก
ขาขาด
ตรงนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าก็งามอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้เราก็พ้อกันในช่วง 2 ทุ่มนะคะ ของวันที่ 7 ตุลาคม 2565 ค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกทางเพชรบุรีคือเก่าล่ะค่ะ ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะ ว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ไต่ไฟหาเอาเนาะพี่น้อง เข้าป่ามาก็พ้อแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดปวกมันจะดอกงามๆค่ะ เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นจิ้มนะคะ โอ้ แต่เห็นสี่ดอกนะพี่น้อง ขึ้นมา โอ้ย นี่นะพี่น้อง ไปทางไปป้า ฮาดระเบิงความยาวของดอกมันเนี่ยนะคะ ผุนทางผุนดอกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งค่ะ บ่งามปานใดค่ะ ขาใหญ่เลย ปื๊ดไปนะ เห็ดโคน สองดอกค่ะ มันติดขี้หินพี่น้องเอ้ย ติดหินค่ะ ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง พี่น้องค่ะ มาแล้วเด้อค่ะ นี่ โอ้ย พี่นะคะ มาแล้วค่ะ เขาหลักเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวไปจิ้มกันเลยค่ะ จิ้ม
ติดหิน
อย่าได้ขานะคะ ขางามไหม ดอกงามๆเลยค่ะพี่น้อง มึงไง เดี๋ยวไปทางพุ้นค่ะ เห็นบ่ ป๊าด เห็ดไหม จั่งใดสิไปดอกงามเลย อันนี้ดอกน้อยเพิ่น มีขี้หินด้วยพี่น้อง งัดบ่ขึ้น งามค่ะ อันนี้ติดหินเอาได้ปะ มีหินอยู่ตรงเนี้ย คาขี้หินนะคะพี่น้อง ทางล่างมีแต่ขี้หิน แต่ขาสั้นๆเนาะพี่น้อง ติดขี้หิน นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาแคะมาหันนะคะพี่น้อง หมู่นี้ได้หลายดอกอยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวไปกันต่อค่ะ
ดอก
งามๆค่ะ หินหลายๆเด้อพี่น้อง เทิงเขา งัดเลย ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ อีกดอกหนึ่งทรงสิหักค่ะ แกตำขึ้นมาหั่น ได้บ่ล่ะค่ะ ดอกนี้ ขาหักดังโกะเลย พี่น้องเอ้ย เพิ่นงามๆดอกค่ะ นี่ค่ะ ติดหินให้ เกิดข้างหินค่ะ เอาได้บ่น้อค่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ ติดหินค่ะ สองดอกงามๆเลยวันนี้ อยู่ท่านี่ก็สีขายาวอยู่นะคะ สวย ดอกสวยดีอยู่ โอ้ย ปาดขาแม่ สุดยอดเลยค่ะ หม่องนี้มีห้าดอกมั้งค่ะ ปาด ดอกงามงามพี่น้อง คนหลายเด้อค่ะมื้อนี้ ป่ากะสิแตก
ขาขาด
ตรงนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะ ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าก็งามอยู่อะ ใส่ถุงค่ะ เบิ่งได้ละค่ะพี่น้อง เบิ่งใกล้ให้เบิ่งค่ะ มันบ่อันค่อยหลายปานใดนะพี่น้อง เป็นเห็ดกำลังโผล่จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวจิ้มกันเลยค่ะ ดอกงามเลย พ้อเห็ดก็อยากได้ขายาวๆเนาะพี่น้อง คมลง ทางขึ้นมา พี่น้องเบิ่งค่ะเห็ด มีแต่เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นเนาะ เบิ่งน่ะ เห็นบ่ แล้วเบิ่งทางนี้อัน โอ้ เป็นตาเสียดายแฮงพี่น้องพุ้นน่ะ ขี้ไก่กือกัดหัว เอ้ย เดี๋ยวจิ้มค่ะ มาจอบทุกมื้อทุกมื้อเลยค่ะพี่น้อง ข้างกอไผ่นี่ มายามใดก็บ่โผล่จักเทื่อ พอมื้อนี้เฮามาแบบ โอ้ย โผล่แล้วอะ ตัวขี้ไก่กือกิน กัดหัวขาดกองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวบ่ ทางนี้ เอาตามพ่อเอาได้นะคะ ขาเพิ่นงามดีอยู่เด้อค่ะ